ครับผมชวนชมหนึ่งคันนะครับเป็นในส่วนของ Nissan Sunny Neo นะครับรถปี สองพันห้า นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดแปด นะครับใครชอบแนวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้คืออดีตแท็กซี่นะครับแต่ที่ผมนำมาเสนอเพราะว่ามันดูแล้วมันยังน่าใช้แล้วก็สภาพเนียนมากเลยครับราคาที่เปิดมาคือ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจจริงๆนะครับมีทุนสักหน่อยลองไปทดลองขับตรวจสอบสภาพและประเมินราคาดูนะครับต่อรองเขาถ้าเครื่องมันไม่โอเคจริงๆมาเก็บทำนิดหน่อยผมว่ามันก็น่าจะใช้งานได้ยาวๆนะครับด้วยสภาพและทรงบวกกับภายในนะครับดูแบบยังเนียนอยู่เลยนะครับไม่เชื่อลองชมดูได้เลยนะครับถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นแท็กซี่มาก่อนอาลองชมดูนะครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไปเนี่ยจะเข้าตาหรือเปล่านะครับไปทดลองขับดูนะครับแล้วก็ดูส่วนอื่นๆช่วงล่างเครื่องยนต์เกียร์อะไรแบบนี้นะครับแล้วลองประเมินต่อต่อรองกันดูนะครับถ้ามันเอามาใช้แล้วไม่ไหวจริงๆยกเครื่องใหม่หรือโอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่ผมว่าก็ยังน่าจะคุ้มนะครับด้วยสภาพรถประมาณนี้โครงสร้างแบบนี้ภายในยังกริบอยู่เลยนะครับต้องบอกว่าไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับแนวความคิดแบบนี้ของผมนะฮะเผื่อใครจะสนใจและเข้าตานะครับแต่เขาบอกว่ารถยังใช้งานได้อยู่ปกตินะครับโทรไปเจรจาทดสอบขับดูได้เลยนะครับยังครับยังไม่จบขอต่ออีกนิดก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ใน Neo Club นะครับลองเข้าไปศึกษาดูได้เลยนะครับสภาพนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆตัวนี้ถือว่าสวยจัดนะครับสำหรับแท็กซี่ปลดป้ายขอบคุณครับ